ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາພົບກັບຊ່ອງຫົງຈ້າອີກແລ້ວ. ມື້ນີ້ຫົງຈະພາພີ່ນ້ອງມາຍ່າງตลาดลาว. คนหลายนะ คนหลาย มายามใดก็คนหลายตลอด หลายหลาย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาย่างตลาดลาวนำหงจ้าเด้อ.
ผัวมา ผัวมา ผัวอยู่ไหน
มันหมดแล้วผมจองอยู่นี่
ขีดเดียว 30 ค่ะ 2 ขีด
อันตรายเด้ ลงไปลงมาอยู่
ลูกปลา
หมดแล้ว บ่มีอาหาร
ครบ
หมดแล้วครับ
ข้าวเม่าก็มี หลายอย่างหลายแนว โอ้ย มีฮอดลูกปลา อันนี้กะปูดอง
40 บาทจ้า
ปลา ลูกปลา
คือมีแต่ปลาเข็งสิ
จ้า มันมีผสมกัน
ฮะ
เบิ่งอยู่ เบิ่งดีๆ มันมีปลาลูกนอก 50 บาท
เอายังจ้า 10 บาทเลยจ้า เอาไม้ไหมคะ
หลายอย่าง คนตอนนี้มันสายนี่แหละ มันก็บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง ปลาเข็งนา ปลาโลดนะ ปลาเข็ง
งามเลยนะครับ ปลาเข็งมาจากบ้านนอกครับ
ปลาเข็งบ้านนอกอันนั้น อ๋อ
โล 120 จาก 150 เหลือ 120 อยากกลับบ้านแล้ว
เอาไปปิ้ง
ไปเลยเนาะ ปิ้งกินกับส้มตำ
เออ แซ่บ คั่วขึ้น คั่วขึ้น กินแบบใดก็ได้ แซ่บหมด
คนขนาดสายแล้วคนยังหลายแม่พี่น้องว่าเอ้า อันนี้หนังงัวเออหนังควาย ซี้น
โอ้หาง
หางงัวเหรอ หางงัว
กินหลายกินทางไหนแห่งมันกับบุกนะ
หลายอย่างหลายแนว มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาย่างตลาดลาวนำหงจาเด้อในกบกบ กบ
120ค่ะ 400กับ450
โอเคจ้ะพี่น้อง วันนี้หงจะมาพา พี่น้องย่างตลาดลาว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหงจานำแม่เด้อช่วยเป็นกำลังใจหงจานำแม่เด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย